ชายหญิงใดเกิดปีมะโรงธาตุทอง ชั้นสาเป็นเทวดาผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่กอไม้ไผ่ หรือต้นนิ้ว ท่านผู้เกิดปีมะโรงสิริตกที่อกพรหม พฤหัสบดีเป็นปาก เจรจาเป็นที่พึงพอใจของสมณชีพราหมณ์ทั่วไป แต่มักมีคารมคมคายเฉียบแหลม รู้หลักนักปราชญ์ เพศตรงข้ามมักหลงคารมเอาง่ายๆ ทำกิจการใดๆจะมีทางเอาตัวรอดได้ด้วยคำพูดของตนเอง ปากเป็นเอกโดยแท้ เสาเป็นใจ ท่านว่ามักใจแข็งไม่ยอมใครง่ายๆ ใจบุญกุศล มักโกรธง่ายแต่หายเร็ว มีใจซื่อสัตย์ต่อคนทั่วไป ถ้าศึกษาวิชาการพูดจะก้าวหน้ามากที่สุด มีนโยบายโน้มน้าวใจคนทั่วไปให้คล้อยตามมติของตนได้อย่างมีกลเม็ดเด็ดพราย รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นทั่วไป อังคารเป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมีความสุขสมใจเกี่ยวกับกามารมณ์ต่างเพศ หลงรักให้ความสนิทสนมง่าย ไม่ว่าอยู่สารทิศท้องถิ่นใดๆจะมีอำนาจวาสนาหาสมัครพรรคพวกมิตรสหายได้ง่ายรวดเร็ว ไม่ต้องกลัวอดตายจะมีค่าทาสหญิงชายมากทับเงินทองมากเหลือใช้เหลือเก็บ ศุกร์กับอาทิตย์เป็นมือ ท่านว่าทำอะไรอะไรได้ทุกอย่างแต่จะเอาดีทางฝีมือไปได้ เป็นชายมักปากว่ามือถึงเป็นหญิงมักมีเสน่ห์ในทางช่างฝีมือเป็นแม่บ้านดี จันทร์กับชุมชนเป็นเท้าท่านว่ามักชอบการท่องเที่ยวหาความรู้ความสำราญเก็บประสบการณ์มาขีดเขียนให้คนอ่านสำราญใจตน ท่านผู้เกิดปีมะโรงถ้าเกิดเวลากลางวันจะมีความสำราญเบิกบานใจ หากเกิดเวลากลางคืนมักจะเดือดร้อนในการทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นคนมีศีลธรรมประจำใจมั่นคงดี ได้เมื่อปางพระมโหสถผู้เป็นปราชญ์สามารถแก้ปริศนาให้เทวดาฟังหายข้อข้องใจ ทั้งชาวมิถิลาทั้งมวลก็สรรเสริญยอนยอ ท่านว่าผู้เกิดปีนี้จะมีเกียรติยศชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งยังเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของคนทั่วไป เมื่อไปอยู่ท้องถิ่นใดควรเอาดินดำหรือทรายไปถมก่อไฟหรือต้นงิ้วเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว คนเกิดปีมะโรงนั้นเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ใครๆก็ชื่นชมในความพร้อมความโชคดีและความมีอำนาจของคนปีมะโรง เนื่องจากมะกรเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิจีน คนเกิดปีมะโรงจึงเห็นว่าอำนาจที่ตนมีนั้นเป็นอำนาจสิทธิขาดที่ทุกคนต้องยอมรับและยังเป็นผู้นิยมความสมบูรณ์แบบตัวยงอีกด้วย คนเกิดปีมะโรงเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง กระตือรือร้น ทรงอิทธิพลและคล่องแคล่ว นอกจากนั้นยังแข็งกร้าว ยืนหยัดและแน่วแน่ คนเกิดปีนี้มีนิสัยโกรธง่าย และมีแนวโน้มที่จะภูมิใจในตัวเอง และมั่นใจจนเกินไป จนกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย ดื้อดึงเผด็จการและหัวสูง นอกจากนั้นยังหมกมุ่นกับยศถาบรรดาศักดิ์และเงินทองมากเกินไป คนเกิดปีนี้จึงเกลียดที่จะแก่ตัวไปตามวัย คนเกิดปีมะโรงนี้มีแต่คนรักและไม่เคยผิดหวังในรักเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีชายหนุ่มมารุมตอมจนหัวกระไดไม่ห้าง